ตั้งแต่ยังเด็กๆนะคะคุณหมอ ก็ชอบเล่นน้ำอยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าเขาอ่ะชอบว่ายน้ำไปเรื่อยตามประสาเหมือนเด็กคนอื่นๆเขา พอโตขึ้นก็ชอบไปดำน้ำ ไปทีอ่ะก็หายไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ เราอ่ะก็ไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง
แม่ ปูนว่าปูนเป็นวาฬ ห้าสิบสองเฮิร์ตซ์
ลูกฉัน เป็นปลาวาฬไปแล้ว
คุณแม่ครับ วาฬไม่ใช่ปลานะครับ อ่าไหนหมอขอดูหน่อยนะครับ เห็นอะไรไหมครับ
วาฬครับ
จริงดิ
ไม่จริง เห็นไฟหมอเนี่ยแหละครับ ก็ทุกคนพยายามให้ผมไม่ปกตินี่
โอเคครับ งั้นลองบอกหมอหน่อยสิครับว่าทำไมถึงคิดว่าตัวเองเป็นวาฬครับ
เรื่องมันเริ่มมาจากตอนที่ผมได้ไปดำน้ำ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมหลุดไปอีกโลกหนึ่ง ผมได้ยินเพียงแค่เสียงหายใจของตัวเอง ตอนนั้นเองเป็นช่วงที่ผมกำลังโลออนแอร์อยู่ ผมได้ยินเสียงแปลกประหลาดขึ้น เสียงมันดังก้อง ไกล แล้วก็เป็นเสียงที่ใหญ่มหึมามาก แต่เสียงนั้นอะแฝงไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนมากครับ หลังจากนั้นผมเริ่มศึกษามันอย่างหนัก จนได้รู้ว่านั่นคือเสียงของวาฬ ห้าสิบสองเฮิร์ตซ์ ที่มีคลื่นความถี่ไม่ตรงกับวาฬตัวไหนในโลกเลย แต่มันสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้นะครับ ซึ่งนั่นเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากที่จะสื่อสารกับมันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันรู้ว่ามันไม่ได้อยู่ตัวเดียวบนโลกใบนี้ ผมจึงฝึกซ้อมอย่างหนัก ทุ่มเท ศึกษา สำรวจ ค้นหามันไปในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะน้ำตื้น หรือว่าน้ำลึก เพื่อที่จะตามหามัน สื่อสารกับมันให้ได้ เพื่อที่จะได้ยินเสียงเพราะๆของมันอีกครั้งหนึ่งไงครับ ทั้งหมดที่ผมเล่าก็คือ inspire ที่ผมอยากจะสร้างเครื่องสื่อสารกับวาฬ ห้าสิบสอง เฮิร์ตซ์ให้ได้ไงครับ แต่ที่ผมพูดว่าผมคือวาฬ ห้าสิบสอง เฮิร์ตซ์ ก็เพราะว่าทุกคน คิดว่าผมเหมือนมันต่างหาก ทุกคนคิดว่าผมไม่ได้พูดภาษาเดียวกับที่ทุกคนพูด ทำอะไรก็แตกต่าง ไม่เหมือนใคร แปลกแยก เหมือนกับเป็นตัวประหลาด แต่จริงๆทุกคนรู้ใช่ไหมครับ ว่าวาฬ ห้าสิบสอง เฮิร์ตซ์ คือวาฬที่เกิดจากการวิวัฒนาการ เรียกว่าวาฬแห่งอนาคต มันก็เหมือนผมนั่นแหละครับ ที่ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ทำ ทำเพื่อให้อนาคตก้าวหน้ายิ่งขึ้น ไม่ใช่ผม ที่แปลก แต่ผมแตกต่าง นี่มันยุคไหนแล้วครับ เราอยู่ที่เดิมมานานแค่ไหนแล้ว เราควรที่จะสื่อสารกับสิ่งอื่นๆนอกเหนือจากมนุษย์ จริงๆสักทีนะครับ
คุณแม่ครับ นี่แหละครับ คนที่เราต้องการในอนาคต ที่เราเรียกว่า Innovator หรือนวัตกรครับ